จ้า
บ่เอานะลูก พวกอำมาตย์เสนามาพอเขามันสิบ่ดีได้อลูก
เห็นมันก็สิเป็นหยัง ลูกเป็นห่วงพ่อมันผิดยุติเดี๋ยวนี้
กับบ่ว่าละลูก
พ่อจ๋า หม่อมฉันได้ยินว่าเดชพ่อบ่ค่อยสบายเดชพ่อเป็นจังไหนแน่เพคะ
อาการของพ่อตามประสาผู้เฒ่าลูกเก็บอดออดแอดแอด ขั้นบาแม่เจ้า กับพ่อกับเต่าขึ้นมา
เสด็จแม่ไปไสกันไหมคะ
อ้าว จิรวดีบ่รู้เรื่องบ่ลูก
รู้เรื่องอีหยังกันน่ะ
เดี๋ยวนี้แม่ของเจ้าพร้อมกับพุทธดีไปเอายาวิเศษคือต้นเกล็ดแก้วอยู่ทางภูเขาไก่พ้นลูก
แม่กิสลาเนี่ยแหละคะไปเอายา
แม่แล้วลูก
ไม่จริงเลยนะคะพ่อขา ความจริงแล้วอะ แม่กิสลาหลอกล่อน้องพุษดีออกไป เพื่อที่จะไปฆ่าน้องทิพย์ค่ะพ่อ
เฮ้ย จิรวดี แม่ของเจ้า สิทำแบบนี้เพื่ออีหยังกัน
อ้าว ก็เพราะว่าพุษดีน่ะเกิดมาบ่คือไทยบ้านแค่เมืองเขาแม่กลัวว่าพ่อจะรู้ก็เลยหลอกล่อน้องออกไปเพื่อที่ฆ่าทิพย์ค่ะ
พุทธดี
พุษดีน่ะ ตกขึ้นวันผาวันเพ็ญตัวเนี่ยจะเป็นเกล็ดเป็นกาบเป็นที่อับอายขายขี้หน้าแม่กลัวว่าพ่อจะรู้นะคะ
จิรวดี พ่อบ่คิดบ่ฝันเลย ว่าแม่ของเจ้า สิไม่จิตใจโหดร้ายถึงขนาดนี้
แม่ค่ะแม่โหดร้าย
คอยดูนะ กลับมานี่แหละเจอนี่กันกับพ่อแน่
อ้าวอ้าวพ่อจ๋าอย่าสยับหนี้ยับหนี้เลยโท อาการหนักแบบเนี้ยหม่อมฉันมากินยาก่อนดีกว่าบอเพคะ
จิรวดีสิจัดยาให้พ่อ
หม่อมฉันเตรียมยามาตั้งว่าหลายขนาดแต่ค่ะ
ดีให้กันละลูก
มี ตั้งแต่หมอใหญ่ๆ
พ่อล่อหมอหลวงมาก็เป็นขึ้นมาจากเทือ
พ่อคะ พ่อบ่ต้องเดือดร้อนค้ำคิงก่อนจังกินยา หนูเอามาหลายขนาดนับประมาณเกินลอย
จริง
แนวยาดีอยู่น้ำข่อยค้ำลงไปสิหูซื้อ เอามือมา เอามือมาจับมือ มาปอนใส่หมองนอง
จิรวดี
สิหลงห้องว้า พ่อ <laughs> คันโหไม่รู้เป็นอะไร เอามือพ่อมาจับก็ไม่หายอ่ะเอามือพ่อมาปั่นก็ไม่หายอ่ะคันจริงคันอยู่ข้างในคันโหที่ไรคนลุกทุกที
เออ
พ่อขา
นี่เนาะบัดนี้เนาะ มันคือสุดแดงใจวายอยู่แท้
สุดแดงจังได ตาไล่เลยทีเดียว
คนพอสบายเนาะ
สุดสีเหลืองได้ดิแม่
โอ้ยมือคำไปใจพ้องเต้น มันสะเม็นไปทางกายไข่ก็หายกับตาจังเป็นยาดีหาย
ดีจังไหนพ่อท่านได้กินเลยเนาะ
จิรวดี
ยัง จ้า
จนน้ำลายมันแห้ง
ไม่แหง
แม่นแล้วลูก ตอนนี้ ข้อ ข้อของพ่อมันแข็งลูก
ข้อแข็งพะนะหนูไม่ต้องการให้พ่อข้อแข็งค่ะ
จะให้พ่ออีหยังลูก
หนูต้องการให้พ่ออันนี้แข็งค่ะ
จากตอนเย็นหอดมืออื่น กีฬาบดีเอ้ย
จ๋า
จนตามือมองกองเสียวน้องอย่างแน่นอน
น้องพะนะน้อง
แม่นอีหยัง เป็นก้อนก้อน
ไม่อย่างวะตี โป๊บอกผ้าเอาตัว
เอาดึงออกมา
โป๊บอกผ้าเป็นก้อนๆอยู่
แม่นอีหยังเป็นก้อนก้อน มันถึงอ่อนมันถึงตึงตึง บอกคำนึงน้ำหยัง ลุกกันมา
นี่ฮะ
บอกคำนึงน้ำหยังสิทางมันลงจน คันมันหากับมึงหนาวเด้อคือบอกให้มึงอดเด้อ หอนน้ำคิงคือไฟใหม่ถึงกายใจมันร้อนชา
พ่อผา พ่อจ๋า
อาเบกีก็ยอมพา เอาวิชาเบิดแปดดาน
พ่อ
ถ้าทางไป ก็บอกฟัง ในยาม นี้
หนูแอบมาพ่อมาโดนแล้วนะพ่อ
จิรวดี
เป็นของหนูซะเนาะ
พ่อ
นะ
เลือดของพ่อมันฉุบฉีบลูก
เป็นจังไดคะ
อาการไข้ปานพิธี
ฮะ
จะมีพ่อมองไม่เห็นผู้ใดอีกแล้วลูกมันหนามืดลูก
โอ้ ลำยองพร้อมแล้วค่ะ
หาความสุขกันดีกว่าลูก
ลำยองพร้อมแล้วค่ะเฮียกวง
เอ้ยเด้
เฮียกวง
มาอารมณ์เสียอะไรแท้
กวงค่ะ
ว่าสิฆ่าบักพุษดีให้มันตายหมดเมียนตายแท้แม่นบ่ยัง
ป้าป๋า
ตายยากตายเย็น
ดวงมันแข็งเหลือเกิน
ขามือนี้ว่าได้มือไม่กับขาได้
โอ้ พ่อ
ดวงมันแข็งซะเหลือเกินลมเสีย
แต่ว่าในเวียงในวัง
หา
จิรวดี
เสียงผู้ใดเอ้ยเด้
หนู
เสียงพระเอกอะไรบ้างนี่ฮะ ฟังดูสิเหสี
พ่อ พี่มีความสุขมากจิรวดี
คือเสียงอีจิรวดีแน่เด้
ตายแล้วใส่จิ๊กจิ๊กด้วยเสียงจิรวดีแน่นอน
พี่มีความสุขมาก
เต๊ เสียงผู้ชายของมาแกม
ชาตินี้ทั้งชาติ
เสียงเสด็จพี่เจตโลแน่นอน
พี่ลืมเจ้าบ่ได้
นี่ก็แสดงว่าเขาสองคน
ลำยองรักพ่อค่ะ
กำลังสีกันเพคะ
ว่าจริงไหมเลยเนี่ย
ว่าจริงว่าน่าเสีย
เป็นไปได้ อี อีจิรวดี
เป็นความจริง
เสด็จพี่
ลูกสีพ่อ
นี่มันเรื่องอีหยังกัน นี่มันเรื่องอีหยังกัน
เอาละสิเอาละสิ โอ๊ย อีสีระวังตัวนะเพคะ
อิสระ มึงกับมาระบุอีขี่ขาผีหาซาตาน
แม่คะ
ชาติจันทานคนขอมันสอบแววให้กูหู คิดบังดูมึงหวังขาบดตาลูกอ่อน
เอากูว่าเกี่ยวนะ มอมป่าว่าเกี่ยว
ความผิดอีบอกอุทธร บอกเป็นตอนกูพึ่งหูว่ามึงงู ว่าหมา กิษณา
นี่มันเรื่องอีหยังกัน
กูรู้เรื่องทุกอย่างแล้ว มึงเก่งมาก มึงกล้าตัวกู หลอกว่าสิพาลูกไปเอายา ที่ใดได้ มึงตัวลูกไปฆ่า
อ๋อ
บ่จริง
มึงคืออีฆาตกร
บ่จริงบ่จริงนะไหมคะเสด็จพี่
บอกเสด็จพี่ไปสิจ้า
หม่อมฉันบ่ได้ค่ะ
แม่แล้ว
ผุดสดีรอเอาต้นแก่แก้วอยู่ นี่ก็แสดงว่า
กูบ่เสือมึง
เรื่องทุกอย่าง อีชิรวดี
มันเป็นย้อนมันนั่นล่ะ
มึงใส่ความกู
ใส่ความแม่เจ้าของมันก็ยังชอบ
กูบ่รู้เรื่องเลยชิรวดี
ไม่รู้เรื่อง
อีลูกสวน
อีจิราดิสาราเลว
หุบปากเดี๋ยวนี้เลยแม่ขา ตายตายจังได้สิมาว่าบ่รู้เรื่องแม่น่ะหูบ่คะ คนสากันปองปองใหญ่ก็องสามใบ
ไงเติบ
เจ้ามาคนจัดไล่ไล่ลูกหนีกาลีบัน
อืม
ให้ทหารตัวไปขายังมาจ่าว่าบ่แมน
นั่น
จิรวดีได้แฉแผนและยังไม่พอหูหรือที่สูว่าบ่จริง
นั่น
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ฟังมันอีก
ฉันยิ่งใหญ่เป็นราณี
ฮ่า
ถูกต้อง
เป็นราณีเป็นเมื่อกี้นี่เอง
ในที่สุด
ชิรวดี
ออกจากกลีเกตโลหากเป็นผัวหนูแล้ว
แล้ว แล้วมากมาก
แล้วจริงๆเอามาเลยเอามาเลยเอาลูกกับแม่ขากันหวังแย่งผัวคนเดียวกัน
ไม่ อีแหละ พี่น้องเอ้ยมาบอกนี่ลูกสัว
ลูกชั่ว
เอาพ่อเหตุผัวในจังใด
หญิงชั่วชายชั่ว
มึงเร็วมากๆ
ไป รีบใส่หัวออกจากบ้านงานนี่เพิ่นมาเอา
อ้าว เออ
ว้าวมากกูขั้นแขว
เออ
ว้าวมากกูขั้นแขว
อีหยัง เออเอออยาอยา
เฮ้ยยางตายแม่มันแก้วออก โคตรสัว
นี่หนูจี
แม่ยัง
อันนี้มอมป่าเนี่ยนี่ขอที่หลานหลัก
ขอที่
ขอที่
ไป รีบใส่หัวออกจากบ้านงานนี่เพิ่นบ่เอา หนูขอโทษนะคะแม่ค่ะ
ชิรวดี
จะลามอมป่า
มึงเร็วมาก
เร็วทั้งคู่
มึงได้ยินแล้วหรือยัง มึงชัดเจนแล้วหรือยัง
ฟังเบาๆ
อีกิสลา กูบอกมึงครั้งสุดท้ายกูเป็นฝ่ายให้มึงหนี
เสด็จ
กูยังอายประชาซี่อยู่ส่วนหนีไกลบ้าน บอกประหารก็นี่น่ะหนีไปสามประต้องอยู่ ขอประกาศเป็นศัตรู กูกับมึงแต่มือนี้
เสด็จพี่
บ่มีเรื่อง
โธ่น้องเคยพนาทำกับมอมป่า
อีมอมป่า
มึงจำใส่กระหัวของมึงไว้
ป้าตายแล้ว
กูกับมึง ตัดขาดกันตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป
เสด็จพี่
นะ
มึงมันสัวฟาดหมา กา ก็เป็นกาอยู่มันยังคำ
เสด็จพี่
โธ่มอมป่า
สิ่งที่เสด็จพี่เฮ็ดกับหม่อมฉัน
ยังห่วงตำแหน่ง
หม่อมฉันจะเจ็บจนหดมือตาย แล้วที่เสด็จพี่เอาลูกเฮ็ดเมียอะไร
มันถูกต้องแล้วหรือ
เสด็จพี่บ่อายประชาชีเหรอ
กูมีความอายเลย
พ่อไม่แห้งว่าป่านี่ไผดอกแม่
อีจิรวดี
นี่มันคือความสุขของกู
พวกสูแล้วมากๆอีจิรวดี
สักมือหนึ่ง
มึงเฮ็ดกับกูจังได มึงก็สิได้เจ็บกว่ากูเป็นสิบเท่า
บาปกรรมไม่จริงครับ
ส่วนเสด็จพี่
นี่
หม่อมฉันขอ
อย่าทำกับมอมป่านะ
หม่อมฉันขออวยพรให้เสด็จพี่จงมีความสุข
เดี๋ยวประหารชีวิตเด็กชั่วโคตร
มึงบ่ต้องขี่รถไฟละกูเห็นแล้ว